Sacrificial lamb. You will receive our most sacred body. It begins now.
Oh, what the fuck?
Hey, stop it. Hey, Yankee. Got a name?
Leon.
Quiet, eh? I'm Luis Serra. Guess you, me, the wrong spot to vacation, eh? Hey, stop it. You move, I move. I'm beat up enough as it is. I can see you're thinking. Bet you've been in spots like this before, hmm? I guess you're here looking for someone. One more guess. Maybe some missing senorita?
Young girl? Talk. Now.
All right. See, heard chatter about moving the senorita.
Move here. Where?
Who knows? But later, saw some men dragging someone to the old church. Ah, hanging with you, not healthy.
Hey, we're not done here!
Later, amigo.
Shit, they took my gear.
ของหายหมด เริ่ม chapter ที่สองนะครับ
Condor one to roost. I've located Baby Eagle. It sounds like she's being kept in some church.
Great. That's good news.
I heard it from this guy I met. He said his name is Luis Serra. There's something fishy about him. I need you to run a background check.
Wilco, Condor One. I'll see what I can find. In the meantime, make your way to that church.
Right. I'm probably due for confession anyway. Condor one, out.
โดยไปก่อนแล้ว ไม่มีของตอนนี้แล้วก็มีดหนึ่งเล่ม พร้อมพร้อมผมเสียบผมเสียบ ให้รู้ เสียบก่อนหนึ่งที
Hey, it's my gear.
ไงของเราอยู่โน่น มันได้ยินเสียงประตูเปิดจริงอะ โอ้ย ไอ้มานี่ มานี่ เดี๋ยว แทงหนูแทงหนูเอา เอา นี่ไงตัวที่หนึ่ง กระสุน สับฟราย มีอีกเล่มหนึ่งอันนี้ หนูลงเอ้ย อันนี้ตัวที่สอง ใจมันรู้ มันก็แอบเสียบซะ เห็นสุดๆ เอ้ย อืมเรียบร้อย หมุนหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็สับ โอ้ย ให้ไวให้ไว เอาของก่อน อันแน่กูเห็นนะเอ้ย เก็บหมดเก็บ
I'll be taking these back.
เก็บให้หมด มีดจะเยอะอะไรขนาดนี้ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย โอเค perfect ไม่มีกุญแจ อื ม
Over here, stranger.
Who's that?
พ่อค้า
Let's do some business. Welcome. <laughs> Well done. You've proven yourself reliable. I've got something new.
มา
Good luck to you, stranger.
ถึงเวลา ช้อปปิ้ง
Well then, what can I do you for?
อันที่หนึ่ง
You've got a soft spot for all kinds of trinkets in this clown's castle.
อันที่สอง
Ain't doing it, doing it. I still have some new items you might be interested in. You ah, I'll buy it at a high comeback any time.
ไปทาง นี้
Hell am I?
ใจเย็นยาย เอาว้าวอีก เอาเฮ้ย ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องดิ้นโทษนะยาย นี่ไง นี่แน่ แม่นจัด ดิ้นไหม ไม่ดิ้น โอเค มีไหม โอเค ลงได้ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น โอ้ไม่เห็นก็บ้าแล้ว เออ ใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น
Break over.
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เออดิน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  เออนั่นแหละ สวยงาม เออ ได้ยินเสียงระเบิดตรงไหนวะ เช็คหูมันนะลุงอืม เอ้า ไม่งั้นล่ะ เอาเฮ้ย คุยยังจังเลย
They keep coming.
เอ้ย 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 นี่แน่ ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ เออดิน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  ไม่ต้องมาเป็นเดอะแรปเปอร์ตอนนี้อืม นี่แน่ โอ้ย นี่นะนี่นะอุ้ยหัวระเบิด อยู่นี่ อยู่นี่ อ้าวเฮ้ย
Give me a break already.
อี อีนะ อีนะ เอาดิน ดินดินดิน อ่า เฮ้ยลงไปลงไป ไม่ต้องขึ้นมา เขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมา โอ้พูดไม่รู้เรื่อง โอ้พูดไม่รู้เรื่อง มองหน้ามองหน้ามองหน้า มองหน้า อ่ะลงไปหาก็ได้ มาเก็บของซื่อๆ กินลุงแกปลาไว้ตุ้มตำตุ้มตำ โดนเพื่อนตัวเองหมดสเปรย์ สมุนไพรสีเหลือง Songsak กินไก่เพื่อความสดชื่น ไป ขึ้นข้างบน เห็นนะเห็นนะ นี่เนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เบรกแดนเบรกแดนเบรกแดน มาเดี๋ยว เดี๋ยวลุง อุ้ย ลุงเข้าข้างหลัง โอ้ใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่นะ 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 เจ็บตาเมื่อกี้ดีไม่เจ็บยาย เฮ้ยไหนวะ เฮ้ย อะไรนบป้า โอ้ยโอ้ยมาเจอกัน ตุ้ม เอาเฮ้ย อุ้ยโอ้ อุ้ย โทษทีป้า ค่อยๆคุยกัน โอ้ยเฮ้ย อุ้ย อุ้ย ใจเย็นป้าโอ้โห ผัวไม่มาหาหรือไง ดิ้น ดิ้นกันบ่อยจังภาคนี้ อุ้ย เอา เอาไงเอาไง นี่แน่ รอนานละ กินไข่ตอนหนึ่งฟอง ให้เรียนแล้วกลับได้
I've been waiting for you. Got my hands on a fine piece of
โอ้เปิดแล้วนี่หว่าลืมไปเออกู อืม หน้ากากเสือ วันนี้จะเที่ยวราตรี ใส่เลย
I've got some new items. Welcome. Got some rare things on sale, stranger. <laughs> Thank you. Easy work. Good as new. Will that be all then? Don't get yourself killed now. <laughs>
อืม เอาปั่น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 
Puedes correr, pero no te puedes esconder.
อืมอืม
¿Dónde estás?
อืมเนี่ย คิดไวทำไวคิดไวทำไว
Yeah.
ลงไปลงไปรุ่นใจเย็นไฟฟ้า ตาเอ๋ตาเอ๋ เออ เทลอย่างดีจะไปโดนกับดักหมีไม่ได้นะ ไปกันต่อโอ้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  อีแน่ อีแน่
Sorry, must have slipped.
ยิงวาวไปสามดอกเพื่ออะไรเนี่ยกู ยิงอย่างเท่ กินว่าวซะงั้นละ นี่ อืม มาหาผมเหรอ แหม เรียกกันดีๆก็ได้ มาทำระเบิดตูมตามแถวนี้อู้ นี่ มาดีหมดแล้ว เดี๋ยวกับดักหมีอีก โอ้โทษทีพี่ เอ้ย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  ขอโทษที่ขัดเวลาความสุขของพี่นะ
Not too shabby. Someone has shown up their neighbors. Old photos.
รูปเก่าๆ อ่า small key ปลดล็อกหน่อยสิ อืม ของโปรด ไข่ไก่ ระเบิด อาหารต้องใส่รหัส อืมรู้สึกเหมือนจะของเยอะไปนะณจุดๆนี้ ของเพียบเลย ข้างบนก็อ่าสมุนไพรสีแดงผสมซา ต้องการความชื่นใจ มีประโยชน์ต้องการโปรตีน ครอปสวินเฮด พิก เบบี้ สวินเฮดพิกเบบี้สวินเฮด พิกพิกพิก เบบี้ ถามว่าสวินเฮดรู้แล้วมันแปลว่าอะไร ไม่รู้ครับเดาล้วนๆครับผม คิดว่าน่าจะเป็นเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ โกรธที่แย่งเข้าห้องน้ำไงเนี่ย โอ้ย กะสฮะ โอ้โหพี่เท่งเถิดเทิง วันนี้พวกพเนจร
Her blood has accepted the gift.
แล้ววันนี้ผมก็จากไป
Gift. My blood.
ขวัญในเลือดฉัน จบ chapter